คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน และใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Hot Fiesta นะครับ ของค่าย Pragmatic Play นะ เราอยู่กันใน Lucky Niki นะครับ กับทุน 2,000 บาทนะฮะ ผมอยากซื้อแหละเกมนี้แต่ว่าเงินผมไม่ได้เยอะนะครับ ทุนผมมาน้อยมากเลยนะ คงซื้อได้แค่ไม้ต่ำสุดนะ แต่เดี๋ยวขอลองไปหมุนก่อนนะครับ สัก 22 บาทนะครับ ไปครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ขอหมุนสัก 500 นะฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อไม้ 750 กันสัก 2 ไม้นะ เผื่อมันจะแตกนะ เป้าผมก็กำไรเท่าตัวผมก็โอเคนะครับ เอาหน่วงละเพื่อนโถผมไม่ได้อธิบายเกมนะ ผมคิดว่าฟรีเกมน่าจะมาในช่อง 1 3 แล้วก็ 5 นะครับ โอเคครับ ได้เวลาแล้ว ไปครับ ต้องลงแหละ เราซื้อนี่เพื่อน ฮัลโหล ขอรอบได้เยอะ โอ้ย <laughs> เรียบร้อยครับ 10 รอบนะ ไปดิ ม้าไม่อยู่นะครับ ใครเอาไปดูดครับผม เอาจริงดิ <laughs> มันไม่มาเลยนะ ผมว่ามีคนขโมยม้าผมละ โอ้โห เพิ่งจะมาตัวเดียวเพื่อน ไม่เจ๊งวันนี้เจ๊งวันไหนครับ โอ้โห ทำเป็นมาตอนหลัง ขาดทุนนะฮะ ขาดทุนแหละ ทุกคนคงดูออกว่าขาดทุนนะครับ ไปครับอีกไม้หนึ่ง ขอเยอะๆหน่อยเพื่อน ฮัลโหล ขออีก เยอะกว่าเมื่อกี้2รอบนะ 12 รอบนะ ไปดิ <laughs> เฮ้ย ไอเวนม้าอยู่ไหนวะ ว่าจะมา โบ๊ะบ้าครับ 123 บาทนะ 3 ตัว เหลืออีก3รอบนะ ผมจะหนีจากการขาดทุนได้ไงครับ รอบสุดท้ายแล้วนะ ขาดทุนนะครับ เปลี่ยนเป็น Y ซะดีกว่าเพื่อน โอ้ยตายเวนเอ้ย เฮ้ย มาดิวะ ของฟรีอ่ะ โอ้ยไม่มีอยู่จริงนะครับ เรียบร้อยนะ ตามนี้ครับก็ เสียนะฮะ ม้าผมหายจริงๆนะไม่รู้ว่าใครขโมยไปนะครับ ก็สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ